ตอนนี้นะครับเราก็ได้จดหมายจาก hogwarts มาแล้วเราไปเรียนกันดีกว่า นี่แต่งตัวเสร็จแล้วผมชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองนี่ครับเป็นไงพยายามแต่งตัวให้เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์มากที่สุดนะครับเพราะเราจะ roleplay เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ ไป start your journey กันเลย นี่เริ่มการเดินทางของเรานะครับเราเดินทางด้วยรถมาแล้วก็มีนกฮูกนะครับผม แล้ว ก็มี Professor Fig นั่นเอง
It appears we are almost ready to depart.
มาพาเราไป
It's a pity we didn't.
I have, Professor.
นี่ไม้กูยืมเข้ามานะ
I'm quite
นี่ไป
Working with me before the term begins.
หุ้ย มีคน warp มานะฮะ warp มาแบบพ่อมดนะฮะ
Eleazar!
โอ้อิลเซล
George! Glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us.
นี่น่าจะรู้จักกันนะครับสองคน นี้
I've apparated to more vaguely tagging along.
Not at all, sir.
After you.
ไป
Ages since I've been to the castle.
นี่ประตูรถมาเปิดเองได้ด้วยนะ ครับจังหวะ
Would be good to see the old Prufrock.
นี้ ขึ้นมาไอ้หนุ่มน้อยเฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ย ฉันว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆแล้วล่ะ หน้าแบบนี้เหมือนมีลางไม่ดี นี่ควบม้าล่องหนไปเลย ม้าล่องหน นี่ลอยได้โดเวทมนต์จัดนี่ลอนดอน เมืองอังกฤษ เฮ้ยมีตัวร้ายมองเราอยู่ว่ะเฮ้ย มันเมื่อกี้มันวับไปไหนแล้ว นี่เปิดตัว Warner Brother แบบหนังเลยนะเกมอ๋อ Warner Brother เกม ว้าวโคตรอลังการ ยังกับดู Harry Potter นะครับ โอ้ Portkey Game Wizarding World โลกพ่อมดนี่แล้วก็มีไม้เวทมนต์เต็มไปหมดไม้กายสิทธิ์ ไม้เอลเดอร์ นี่ควบไม้ล่องหนมาแล้ว ไม่ธรรมดา หนังสือไม่ตกเลย นะ
Glad I caught you before you left for Scotland.
ฉันดีใจที่ได้เจอพวกนายนะพวกโง่
Just barely.
โอ้นี่มันอะไรกัน อุ้ย ไม่นะนี่มัน Portkey นี่นะ
Merlin's beard! How did you... Wait!
เมอริน เดี๋ยว เราเอ้ยเชี่ยตัวอะไรเนี่ยว้าวมังกรคาบไปแดกแล้วอุ้ยหล่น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  โอ้มังกรอย่างกับ Game of Thrones นี่เหี้ยตัวเบ้อเลยโอ้โหแดก ไม่นะแฮร์รี่แฮร์รี่แฮร์รี่จะโดนมังกรแดกแล้วไม่นะ ไม้กายสิทธิ์อยู่ข้างหลังรถนะฮะอุ้ยตอนนี้เรามองเห็น ม้ามังกรแล้วนะฮะ อุ้ยอุ้ยไปไปไป โดด เฮ้ยหยิบหยิบหยิบเร็วหยิบหยิบ หยิบหยิบไม่ได้ชิบหายแล้วกุญแจ
The key! Give me your hand!
ส่งมือไม่ฉันหนุ่มน้อย อาคิโอเยโด เยโด Professor Fig แม่งใช้เวทมนต์ได้แบบไม่ต้องใช้ไม้กายสิทธิ์ว่ะโคตรเทพ หรือว่ามันหยิบมาแล้วกูไม่เห็น อุ้ยกระรอก อุ้ยอ๋อ warp มาแล้วมา warp มาแล้ว
Are you all right?
โอ้โอ้ร้องด้วยความ เจ็บปวดโอ้
You're hurt. Perhaps a bit.
นี่เอานี่ไปสมุนไพรตา
Take this. It's Wiggenweld potion.
มาส้มมิวสิก
That stuff will right you in a second.
อึกเดียว รู้เรื่อง กด G เพื่อกินกินซะเจ้าหนุ่มน้อย ยาชูกำลัง M150 ไม่มีชีวิตเอ้ยไม่มี limit ชีวิตก็ลอยไป
What happened?
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไม่เป็นไปไม่ได้นี่เรามาอยู่ที่ไหนกัน โอ้โหเหมือนแสงสว่างนั้นมันจะ ทำให้เราอยากเดินเข้าไป ใช่เราจะเดินเข้าไปในความฝันนั้น หรือนี่เราฝันอยู่หรือเปล่า ฉันไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอกสีขาวโอ้โห hogwarts หรือเปล่าไม่ใช่ เหมือนจะเป็นเกาะนะครับสวยมาก ว้าว นี่เรามาไกลขนาดนี้เพราะไอ้กุญแจโง่ๆนั่นเหรอเนี่ย มาจากลอนดอน โอ้โห ดูนั่นสิมันคืออะไร ดูวิวรอบๆนะครับผมว่ามันเป็นเกมที่สวยมากเลยแหละ โอ้โหภาพระดับ 4K นี่มันสวยงามจริงๆ เดี๋ยวเราจะตาม ศาสตราจารย์ฟิกไปนะครับนี่เดินตามมันไป วิ่งตามก็ได้ มีกระโดดด้วยนี่กระโดดข้ามหินนะฮะ โหแต่ผมชอบน้ำมากเลยดูดิน้ำตกแบบสวยมากดูดิทะเล ทะเลก็โคตรสวยภูเขาแล้วก็แบบทะเลธรรมชาติป่าไม้สวยมาก โหแบบมีลมพัดอุ้ยมีกระโดดด้วยกระโดด นี่เดี๋ยวเราตามศาสตราจารย์ Professor Fig ไปไม่รู้ว่ามันพาไปไหนนะมันน่าจะพาเราออกไปจากที่นี่นะโหดูแสงพระอาทิตย์ดิดูท้องฟ้าครับดูท้องฟ้าท่านผู้ชม ดูท้องฟ้าแสงจากพระอาทิตย์ที่กระทบ ตกลงทะเลน้ำทะเลโคตรสวย กูโดดตีไหมเนี่ยไอ้กูอยากโดดลงไปเล่นน้ำมากเลยแฮร์รี่พอตเตอร์นายอยากลงไปเล่นน้ำหรือเปล่าโหภาพสวยเหมือนหนังมากเลยนะครับผมว่าเหมือนดูหนังเลย สุดท้ายแล้วก็มาเจอทางตันสินนะสงสัยจะต้องใช้เวทมนต์แล้วละไหนลองคาถาที่นายเรียนมาสิดูซิว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่าเนี่ย โอเคนี่ไงอะอาวาเคดาบรา อาวาเคดาบรา เล็งไปตรงกลางแล้วก็โจ๊ะเจ๊โอ้โห ว้าวโคตรสวย โหเอฟเฟกต์ประตูสลายโคตรสวย อ๋อ กดอันนี้เพื่อเล็งเป้าหมายเปลี่ยนเป้าหมายได้โอเคเจ๋ง โจโจเดะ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 โอ้โหถ้ายิงอย่างกับคาวบอยเนี่ยอย่างกับแบบคาวบอยชักปืนมายิงอ่ะไอ้เหี้ยนี่โชโชโช <laughs> เหมือนแบบควักปืนจากกระเป๋ากางเกงมายิงคาวบอยโจโจเจโจเจโจเจโจ โอ้โหมันจัดนี่อันนี้โชเจ นี่ตอนนี้เราอยู่ปี5นะครับปี5เราก็พอรู้เวทมนต์แล้วนิดหนึ่งแล้วก็เลยใช้ไม้เป็นไม้คล่องโอ้สไลเดอร์แฮร์รี่พอตเตอร์สไลเดอร์ไป นี่ โจเจใส่ Professor Fig อ้าวไม่เป็นไรเลย Professor Fig มีพลังป้องกันนะฮะ ดูดิไม่เป็นไรเลยเนี่ยโจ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 นี่ Professor Fig ไม่โดนอะไรเลย เยโด Professor เป็นอมตะไอ้เหี้ย ไปเดินตาม Professor Fig ไปกันดีกว่า วิทางตันต้องไปทางอื่นแล้วล่ะไม่มีบันไดนะ Professor Fig ทำยังไงดีครับ กระโดดไปดีไหม โอเคตอนนี้แล้วก็มาเจอทางใหม่แล้วนะฮะโอ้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 อะไรเนี่ย ลมแรงมากจริงๆเฮ้ย Professor Fig ทำอะไรอะ Reparo อะ Reparo เย็ดแม่งคาถาโคตรเถื่อนดูดิ เชี่ยโอ้โหพลังโคตรสูงอะดูดิ แม่งดึงสะพานมาซ่อมได้ง่ายๆอย่างนี้เลยอะดูดิ โอ้โหอย่างนี้มันก็สร้าง hogwarts ได้ชิวๆเลยดิโอ้โห ดูดิโอ้โหสะพานเบลเลอร์เธอสร้างได้ภายในแป๊บเดียวเนี่ย5 วิ Professor 5 วิเนี่ยแป๊บเดียวเสร็จไปเลย มึงซ่อมสะพานได้ไวจัดๆไปดีกว่าเดี๋ยวเราไปหา อะไรทำต่อ นั่นมันประตูอะไรนี่ ใครอยู่ในนั้นหรือเปล่านะ Professor Fig ไม่นี่หน่อยครับผมเจอประตู เหมือนจะเป็นประตูมิติไปที่ธนาคารกิงกรอดได้นะฮะหรือเปล่าไม่รู้ มันคุ้นๆเหมือนกันนั่นน่ะ ทำไงดี Professor Fig ฉันว่ามันต้องมีทางไปสินะ เดี๋ยวขอลองไล่คาถานิดนึงละกันนะ มันต้องมีอะไรอยู่ด้านหลังนี้จริงๆแหละฉันว่า ต้องใช้เวทมนต์อะไรนะถึงจะข้ามไปได้ Professor Fig เหมือนผมจะเห็นอะไรแล้ว ผมขอลองหน่อยนะครับ อ้าว หายไปแล้ว ไอเด็กเหี้ยมึงทำประตูหายเหรอ อุ๊ย อ๋อ warp มาเลย อ๋อ เกือบด่าแล้ว Professor Fig นี่ อะไรอะ เหมือนฉันจะได้ยินเสียงกรนนะ ฮัลโหล มีใครอยู่เปล่า เฮ้ย ใครกรนอยู่อะกอบบินแน่เลย นั่นไงกอบบิน กอบบิน กอบบินกำลังกรนอยู่ ชัวร์หรือเปล่า นี่ไงกูว่าแล้วกอบบิน เยโด เปิดตัวอย่างอลังการ โอ้ นี่มันกอบบินนี่นะขำอะไรเนี่ย นี่เรามาเบิกตังค์แน่เลย รอแป๊บ โอ้ยกอบบิน banker กว่าจะมาถึง แก่แล้วเดินช้าหน่อยนะจ๊ะหนู ยินดีต้อนรับสู่กินกรอดธนาคารของพ่อมด ตามมาเจ้าหนู ผิวปากเรียกรถไฟมาก่อน นี่รถไฟเหาะมาแล้ว คุณก่อนเลยแฮร์รี่พอตเตอร์ ขอบคุณครับคุณกอบลิน โอ้ย ดีมากขึ้นไปนั่นแหละ เดี๋ยวผมจะนำทางพาทุกคนไปสู่สมบัติที่กุญแจบอกเอาไว้นะกัน ตามฉันมาฮ่าอย่าลืมรัดเข็มขัดด้วยล่ะเจ้าโง่ นี่ไปกันแล้วนะฮะ โอ้โห เหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะครับ ไอธนาคารแล้วก็มีรถไฟรางรถไฟแบบนี้นะครับ สุดยอด โคตรสวย ว้าว รถไฟโคตรแรงเยโด โอ้โหโหโหโอ้โห มีหมุน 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 มีหมุนรถไฟด้วยครับ นี่ มีหมุน มีหมุน โอ้โห จะไปตรงๆก็ไม่ได้เนาะ ต้องเอียงๆด้วย นี่ เอียงๆ โอ้โห ล้อขูดกับรางเหมือนจะไหม้แล้วนะ เหมือนจะพังแล้วไอ้เหี้ยสะเก็ดไฟลุกขนาดนั้น <laughs> ไอ้เหี้ย กูว่าถ้ากูคว่ำมานี่กูตายได้เลยอ่ะ หลังไปเสียบข้างล่างแหลมๆอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย น้ำเข้าหน้า เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ทำไมที่นี่มันมืดจริงๆเลยอ่ะ Professor Fig นี่เราจะหาทางออกไม่ได้ยังไงดีอ่ะ หรือเราต้องใช้ Lumos Lumos เหมือนตอนนี้เรายังไม่มี Lumos นะครับ เรามีแค่ Reparo อะไรวะ Leviosa ที่อะไรสักอย่าง โลซา โลซา โรซามะเขือเทศ มะเขือเทศ เลวิโอ เรวิโอ เรวิโอ ตาม Professor Fig ไปนะฮะ ตรงนี้มันมืดจริงๆ หุยอะไรอะมีน้ำมาตรงนี้ด้วยโห Investigate อะโอ้โห เจโดทำไมกูเทพขนาดนี้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ฉันไม่รู้สิ โอ้ไม่นะ อยู่ดีๆ หน้าฉันก็ไปกองอยู่กับพื้นเฉยเลย โอเค ฉันสบายดี Professor ไม่ต้องห่วง เอ๊ะ ฉันเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ใต้ทะเลอ่ะ เหมือนจะเป็น รูปปั้นนะ รูปปั้นอะไรน่ะ อัศวินเหรอ ใช่ มันคือรูปปั้นที่ สะท้อนอยู่ใต้พื้นเราอะทำไงดีอะ Professor Levioso หุย Levioso ปั๊บมันขึ้นมาเลยเว้ย ทำอะไรกับมันได้ไหมเนี่ย หุยหุยหุยมันลุก มันลุก ใช้ Lumos แล้วมันลุก ใช้ Lumos แล้วมันลุก อุ้ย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 ยกดาบ ทำอะไรอะอุ้ย มีตัวมาเพิ่ม อุ้ย2 3 4 5 6รวมมันเป็น7โอ้โห ลุกเอา อุ้ยไม่นะ นี่ ป้องกัน Protect Protect เย้ Professor Fig โชว์เซียน โชว์เซียนต่อหน้าลูกศิษย์เยดอ เยดอ โชว์เซียนจัดเลย ไม่ถึงเวลาโชว์มั่งแล้ว นี่โชว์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  Lumos ทำอะไรไม่ได้เฮียไม่มีอะไร ไม่มีพลังโจมตี กด Q นี่ Protego Protego นี่นี่แหละนี่ ใช้เลเวลเลเวลเยอะเยอะนี่ กด Q นี่ ป้องกัน Protect Protect Protecto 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 นี่เนี่ยกด Q นี่ โจมตีเหรอโจมตีเหรอโชเชเดโชเดเดเชโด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 เดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บปุ๊บปุ๊บ Guardian เหรอ Guardian ไอ้ Guardian โง่ไม่นี่เนี่ย ฮะทหารป้องกันโง่โง่ Lumos อยู่ใกล้ๆกันไว้นะ อย่าหนีไปไหนนะ เฮ้ย เฮ้ย เหมือน barrier จะหายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเดินหาประตูทางออกกันดีกว่า Professor อยู่ไหน อุ้ย อะไรอะ เหมือนเราจะเดินมาเจออะไรบางอย่างนะครับ เฮ้ย เหมือนไอ้น้ำที่มันเอาหน้าไปจุ่มเหมือนในแฮร์รี่พอตเตอร์เลยจำได้ เฮ้ย มันน่าจะเป็นความทรงจำแน่เลยอะ ที่มันต้องหยดลงน้ำป่ะ แล้วก็เอาหน้าจุ่มลงไป ใช่ป่ะ ฮ้าว อยู่นั่นเอง นี่มันที่ไหนกันเนี่ยวู้ ว้าว ฉันไม่รู้เลยว่าฉันเจออะไรมา นี่ดูสิ Professor ฉันเจอมันวางอยู่บนนั้น บนนั้นเหรอ มีอะไรเหรอ ฉันก็ดูหน่อยสิ โอ้ มันน่าจะเป็นความทรงจำของใครสักคนหนึ่งเนี่ย เรามาลองใช้มันดูกันดีกว่า พอดีว่าฉันกำลังสงสัยอยู่พอดีเลย มันใช้ยังไงนะ เทเลยแล้วกัน หยอดลงไป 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 ตามฉันมา จะดูน้อยเดี๋ยวฉันนำเองนี่เอาหน้าจุ่มลงไปแบบนี้ เป็นการมาร์กหน้านะฮะมาร์กหน้าแตงกวาดอง สารสกัดจากว่านหางจระเข้ โอ้นี่คือพ่อมดรุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นเก่ารุ่นก่อนนะฮะที่มาสร้างที่นี่ไว้ เป็นความทรงจำของคนนี้นะฮะนี่เป็นไง เจโด อะไรเนี่ย ลูกกระจอกอ่ะอันนี้น่าจะเป็นผู้ช่วยนะฮะ อุ้ยอยู่ดีๆกอบบินก็เดินมามึงมาตอนไหนน่ะไม่บอกไม่กล่าวกันเลย นี่แน่ หุยโอ้โหป้องกันได้ป้องกันได้ หุยมันโจมตีกลับโอ้โหกระเด็นโอ้โห Professor Fig กลายเป็นขี้ แกแล้วกระดูกหลังหักแล้วมั้งนะ เฮ้ยอะไรอะนี่มันอะไรกัน หุยเหมือนจะมีตัวอะไรโผล่มาจากใต้น้ำ เหมือนรู้เวลาเลย ตั้งนานไม่โผล่เพิ่งมาโผล่ เยโดอัศวินผู้พิทักษ์ตัวบักเอ เอาดาบไปแดก บังไค เอื้อ ไม่นะมันสู้กันอย่างเมามัน Professor เราหนีกันดีกว่าเรามันลูกตุ๊ดเร็วหนีกัน ทางออกอยู่นั่นฉันเห็นทางออกแล้ว ตามมา Professor เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วมันมาทางกูไอ้หนุ่มน้อยมาช่วยกูด้วยหนุ่มน้อย เฮ้ย Professor บันนี่ไอ้ Professor ไม่โอ้ยเกือบ เอาขี้ลูกปั้น Professor เร็วแก่แล้วรีบวิ่งหน่อย เร็ว Professor วู้ฮู้ไปกันเลย โอ้ยเกือบ โอ้เหนื่อย เกือบไปแล้วไหมล่ะ Professor เกือบตายคารูปปั้นไปแล้ว แล้วที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยเอ้ยไม่ต้องห่วงนะเด็กน้อยฉันว่าที่นี่ฉันคุ้นๆนะ ฉันจำได้แล้วแหละว่าที่นี่มันที่ไหนเนี่ย ตามฉันมา เราอยู่ไหนกันนะ Professor Fig ไม่อยากจะเชื่อนี่เรา มาที่ที่เราควรมานั่นเองไงล่ะตามฉันมาเลย นี่แหละที่ที่ฉันกำลังจะอยากพานายมาพอดีเราต้องไปคัดสรรบ้านกันนะ เฮ้ยไม่นะฉันหลุด spoil ตามฉันมาไอ้หนู ตอนนี้เขาน่าจะมีงานจัดสรรบ้านกันอยู่ เราจะเข้าไปเสือกกลางงานเขากันดีกว่า ตามฉันมาจุนหนู เย็ด เย็ดรถไฟ ชานชาลา9 4 3 ส่วน 4ไหวเย็ดโด วิ่งกันไป hogwarts เย็ด hogwarts เย็ด hogwarts อย่างสวยอ่ะ โอ้ คืออลังการ อุ๊ย ตามฉันมาเจ้าหนุ่มน้อย โอ้โห อยากจะดูแฮร์รี่พอตเตอร์เลย โอ้โห สวยมาก ว้าว เยสบ้านสลิธีรินว่ะฮะมองหน่อย ขอมองหน้าหน่อย โอ้ตอนนี้เรามีเด็กมาเพิ่มแล้วล่ะนะ เดี๋ยวเราจะมาทำการคัดสรรบ้านกันดีกว่านั่งเลยเจ้าหนู นั่นแหละเก้าอี้ตัวนั่นแหละนั่นไปเลย แล้วเอาหมวกไปใส่ไว้บนหัวแฮร์รี่พอตเตอร์ คัดไปไว้บ้านไหนดี รู้แล้ว ไปอยู่บ้าน อัสคาบัน หยอก มีความกล้าหาญ ชอบความท้าทาย ชอบอะไรนะ ชอบเริ่มเรียนเลยดีกว่า หรือเราจะไปสำรวจกันก่อน ฉันขอไปEP หน้าแล้วกัน เก็บไว้ให้ลุ้น EP หน้าเจอกันโจโจะบายบาย จุ๊บจุ๊บโง่ รู้แล้ว ฉันขอไป สำรวจแล้วกัน
I'm looking forward to exploring Hogwarts and the world beyond the castle and grounds.
ฉันขอไปสำรวจข้างนอกหน่อยแล้วกันนะพอดีว่า ฉันขี้เกียจเรียนนะ ฉันเรียนมาจนประสาทจะแดกอยู่แล้ว อย่างนั้นเหรอเจ้าแฮร์รี่พอตเตอร์
Indeed.
นายนี่มันตอบตรงใจ
Much can be gleaned by having an adventurous spirit.
ฉันจริงๆอยากไปอยู่บ้านไหนล่ะบอกฉันมาสิ
But your professors have a great deal to teach you as well.
อยากไปอยู่กริฟฟินดอร์หรือเปล่าหรืออยากไป อยู่ส ลิธีริน หรืออยากไปอยู่ฮัฟเฟิลพัฟ
I wonder.
แต่ฉันไม่ค่อยแนะนำฮัฟเฟิลพัฟนะ เพราะมัน
I detect something in you.
โง่ แค่นั้นแหละ
A certain sense of...
สีบ้านมันแปลกๆนะพอดีว่า ถ้าฉันแนะนำนะเรเวน คอร์ไหมล่ะมันก็ดูดีนะ
What is it?
เฮ้ยจะหมกบ้านนี่แนะนำอะไรมึงเนี่ยมั่วชิบหายกู ขอเลือก กาหาร กาหารมีความภักดี ขี้สงสัยเอากล้าหาญแล้ว กัน
Oh, but you're brave at heart.
กล้าหาญ ไม่เห็นต้องเลือกอะไรอีกเลยนี่
Exceptionally daring.
ฉันก็พอจะ รู้อยู่แล้วนะว่านายอยากไปอยู่บ้านไหน
Undaunted by the unknown. Willing to forge ahead alone when you must.
นะแฮร์รี่
Perhaps you belong in Gryffindor.
นั้นฉันขอ เลือกไปอยู่กริฟฟินดอร์ ตอนนี้เราก็ได้อยู่บ้าน gryffindor สมใจแล้ว เราไปกด accept house กันเลยกว่า ตกลงเรียบร้อย หมดหน้าที่ฉันแล้วสินะ <laughs> ฉันไปนอนต่อละแฮร์รี่
Better be
ไปอยู่กริฟฟินดอร์โอ้ย
Gryffindor!
จับกูเบาๆหน่อยไอ้ป้าอีดอก จับเบาๆจับเบาๆเจ็บเจ็บโอ้ย ผมกูโอ้ นี่เปลี่ยนชุด ดีนะไม่ถอดชุดแก้ผ้ากูหมด เย้มีเพื่อนใหม่บ้าน gryffindor แล้ววู้ฮู้ ไอ้เหี้ยตกใจอะไร มึงตกใจอะไร
Oh, and one more thing.
ปี5แล้วไหม เดี๋ยวก่อน
Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled.
ฉันมีหนึ่งสิ่งที่อยากจะพูดนะ พอดีว่า ห้องน้ำตอนนี้มันสกปรก มากเลย ฉันอยากให้ทุกคนไปขัดส้วมเดี๋ยวนี้เข้าใจไหม เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย กูเพิ่งขัดไปเมื่อวาน
Enough!
ไม่ต้อง เถียง ไม่ต้องเถียง
It's not as though I've banned flying altogether,
เงียบหน่อยเงียบหน่อย ฉันสัญญาว่าขี้มันจะไม่เอ่อล้นออกมานอกโถ
but
น่ะ
don't tempt me.
รับรองได้เลย
You are here to focus on your academic futures.
ยี่ ทำไมมึงไม่ทำเองวะอย่าแยงไม่
I'm sure you will have plenty to do before classes begin tomorrow.
ฉันบอก อีกอย่างนึงด้วยกันนะ มันเป็นความ ลับก็คือว่า ตอนนี้ส้วมตัน
I said,
โอ้ฉันล้อเล่นอีกแล้ว
I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow.
ฉันล้อเล่นพอดีว่าวันนี้ฉัน อารมณ์ดีนะเพราะ ว่าฉันเพิ่งได้ของใหม่มา อ้าวไปกันได้แล้วไอ้พวกเด็กเหี้ย ไปขัดส้วม เจ้าหนูไม่ ต้องกังวลไปหรอกนะ
Quite an entrance. It's lovely to meet
เดี๋ยวฉัน พาเธอเนี่ยไปดูบ้านกริฟฟินด
you.
Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common?
อร์ก่อน อีป้าเงียบๆ หน่อยกู กำลังโทรคุยกับเมียอยู่เข้าใจ ไหม
I shall see to it, sir.
ขอโทษครับท่าน นี่
As I was saying,
ตามฉันมาละ แฮร์รี่เดี๋ยวฉันจะพาไปดูบ้าน
I'm Professor Weasley.
gryffindor สุดสวยของนาย
It's most uncommon for a student to begin as a fifth year.
นี่แหละบ้านของ นาย
This should be quite an adventure.
ฮะมึงพากูมาดูรูปภาพไหมนะอีป้า มึงหลอกกูเหรอ ไม่ได้หลอก
I remember the first time I entered the Gryffindor common room.
พอดี ว่า บ้านมันอยู่ข้างใน นั้นน่ะ
I am a Gryffindor.
เข้าใจไหม
Never could remember the password when I was a girl, however.
อุ๊ย ขยับได้ด้วย ป้ารูปขยับได้ไง
Password?
Password?
password เหรอ password อะไรกูไม่รู้ ฮะเดี๋ยวฉันบอกนะ
The password is Grata Domum.
password มัน คือ กราตาโดมัมเนี่ย ไอ้กราตาหรือกาเต้วะ
Grata Domum.
กราตาโดมัม ตอบผิดอีควาย
You may enter.
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูเปิดให้ เข้ามา โอ้ นั่น แหละดีมาก
Well done.
เก่งมากเจ้าหนู
Now,
ทีนี้ก็
go on in
เข้าไปข้างในแล้วนอนหลับฝันดีนะ
and get some sleep. You have a big day ahead of you tomorrow.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
I shall be back in the morning to collect you for your first class.
อย่าลืมล่ะ คลาสแรกพรุ่งนี้เดี๋ยวฉันพาไปเอง
Thank you, Professor Weasley.
ขอบคุณครับ Professor Weasley
You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts.
ยินดีต้อนรับสู่บ้าน hogwarts
Sleep well.
ฝันดีอีหนู กูไปต่อละ โอ้โห โคตรสวยเย็ดโด โคตรสวยโอริโอ4ห่อ20เย็ดโด สวยจริง เมื่อคืนนี่นอนหลับฝันดีจริงๆเลย
Looks like everyone's gone.
โอ้
Better head to the common room.
นี่มันห้องฉันนะ อ้าว กูหลับมาทั้งคืนแล้วกูไม่รู้ว่าห้องตัวเองได้ยังไง ไปดีกว่า เดี๋ยวเราต่อกันใหม่ EP หน้านะครับ เดี๋ยวเราพาไปเดินชม hogwarts